สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับช่อง SeobSoft นะครับผมวันนี้เราจะมาอยู่กับ พูดยังไงดี MV ของน้อง GULF นะครับผมที่ประกอบตัวที่เป็น The Body Shop ใช่ไหมเราจะมาดูกันว่าน้องทำไงบ้างนะครับจริงๆคิดถึง GULF ก็ต้องคิดถึงแมว ไปดูดีกว่าไม่พูดทำเพลงไปหนึ่งสองไป Self Love เฮ้ยหูเขียวมาเชียร์ แต่น้องผอมลงป่ะ ใช่ป่ะ Self Love โอ้ แต่ก็เป็น MV ที่แฝงมาด้วย commercial ad ชัดเจนมากอยู่เหมือนกัน เฮ้ยน้องร้องเองเหรอ ว้าว ฟังเสียงน้องแล้วจั๊กจี้ดีอะ น่ารัก แต่น้องใส่เสื้อฮู้ดแล้วขึ้นเหมือนกันนะ ถ้าสมมติระหว่างให้ใส่เสื้อฮู้ดกับใส่เสื้อยืดผมว่าน้องใส่เสื้อฮู้ดอะดูขึ้นกว่า มันจะทำให้น้องดูตัวหนาขึ้นนิดด้วยแหละ ยิ้มน่ารักเชียว ไม่อยากบางทีโมเมนต์รู้สึกอยากเอาเล็บไป ขูดเขี้ยวน้องเล่น <laughs> มันเขี้ยว เดี๋ยวนะส่วนนี้คุณจัง เหมือนพี่ลูกศิลปะไม่ได้เรื่องเลย คือพอผมเป็นคนที่ทำอะไรศิลปะไม่ได้เลยจริงๆวาดรูปก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ หรือว่ามันเป็น abstract คือผมก็ไม่เข้าใจศิลปะเนาะจริงๆแต่อย่างที่บอกดูมันก็ เนี่ยนะ ติ่งมา ติ่งมาอยู่ทุกที่จริงด้วย โอ้ยคิดถึงบรรยากาศห้องอัดเสียงเลยตั้งแต่ติดโควิดผมไม่ได้เข้าอีกเลยอะ รู้สึกดูสดชื่นจัง อาจจะเพราะได้โทนสีด้วยแหละแต่จริงๆเราหลักก็เพราะน้อง <laughs> ดูเร็วเมนเอ้ย แต่เสียงน้องมันจักจี้จริงนะแบบ ดูหน้าขยำอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยแบบ แต่น้องเหมาะใส่เสื้อฮู้ดจริงดูใส่แล้วใส่ขึ้นแบบไบรท์เลยอ่ะ เนี่ยดูดิ Self love is my superpower ลายมือสวยจัง ลายมือสวยจริงลายมือสวยของผมเยอะมาก <laughs> อย่าให้ผมเขียนหนังสือเด็ดขาดไม่ว่าจะภาษาไหนก็คือไม่ได้ <laughs> เอ้ย โอเคครับเฮ้ยน่ารักพี่ ว้าว ขอบคุณทุกคนนะครับ ใครส่งคลิปนี้มา อ๋อเหรอ เอ้ยน่ารักน่ารักโอเคได้ไปแล้วตื่นเต้น เจอกันสวัสดีครับ